สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลกอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดง9ไร่1งาน70ตารางวาขายยกแปลงอยู่ที่ 2,820,000 บาทเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ไร่ละ 300,000 นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะบอกเส้นทางกันเลยนะครับแปลง ถนนที่เห็นตรงหน้าเนี่ยมันเป็นถนนหลวงชนบทนะครับที่แยกมาจากเส้น 3209 ที่มาจากกาญจนบุรีสู่อำเภอด่านมะขามเตี้ยแยกเข้ามาเนี่ยประมาณ2กิโลถึงที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ครับมันเป็นแปลงมันนะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันเป็นถนน ที่สามารถไป อำเภอธรรมกาก็ได้นะครับเราอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นสี่แยกเนี่ยสามารถไปอำเภอธรรมกาได้ครับ นี่เป็นหมู่บ้านแบบนี้เลยนะครับรถเยอะแยะมากมายเลยแบบนี้อันนี้ไปจังหวัดราชบุรีครับก่อนจะไปถึงจังหวัดราชบุรีนะมันต้องผ่านอำเภอจอมบึงของจังหวัดราชบุรีก่อนมันประมาณ30กิโลครับอำเภอจอมบึงเนี่ยไปเส้นนี้ได้เลยนี่แล้วส่วนตรงนี้นะครับ นี่ มันเป็นซอยเข้าไปในซอยนะครับ ซอยของหมู่บ้านเนี้ยเขามีถังขยะด้วยนะเนี่ยครับถังขยะแล้วก็มีศาลารอรถด้วยนะครับเนี่ยแปลงของเราเนี่ยอยู่ขวามือติดกระทางคอนกรีตเนี่ยถนนสองด้านเลยนะ แปลงนี้นะครับหน้ากว้างก็ประมาณเนี้ยประมาณ103เสาไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูด้านขวามือของแปลงที่ดินกันครับว่าเป็นยังไงไปกันครับ ครับ ผมมาอยู่ด้านขวามือของแปลงที่ดินถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินแล้วนะนี่เป็นร้านค้านะครับ เนี่ยเสาต้นที่3ที่ผมบอกอ่ะ1 2 3นู่นตรงแยกนู่นนะครับประมาณ100เมตรครับเนี่ยหน้าที่ดิน นี่เลยไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในด้านขวามือหน่อยนึงว่าเป็นยังไง นะครับ แปลงที่ดินเราอ่ะมันก็จะเริ่มตรงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ครับ หลักหมุดหรือว่าหลักเขตแปลงนี้นะครับมันจะต้อง ทำใหม่นะครับ จะต้องจ้างช่างรังวัดเข้ามารังวัดใหม่นะครับเพราะยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ นี่หน้ากว้างของแปลงที่ดินด้านหน้าเนี่ยนะครับที่ติดถนนหลวงเนี่ยนะครับที่รกๆข้างหน้าเนี่ยได้ยินเสียงรถวิ่งเนี่ยครับ เนี่ยติดถนนหลวงเนี่ยครับ100 เมตรนะครับส่วนด้านขวามือ150นะครับที่ติดถนนคอนกรีตนู่นน่ะที่เห็นอยู่นะครับมัน140ตัดด้านหลังอยู่ก็ประมาณ105นะครับมันเป็นแปลงมันแปลงนี้จะออก slope ต่ำๆไปตรงนี้มันจะมีร่องน้ำวิ่งอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ด้านคอนกรีตกันนะครับ โอเคไปกันครับไป ครับผมมาอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินด้านซ้ายมือแล้วนะถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับนี่ผมก็จะเดินตามคอนกรีตมาเนี่ยไฟเนี่ยมันมี2แถบเลยเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้เลย ที่ดินเราอ่ะมันจะออก slope จากถนนเนี่ยมันจะต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับเนี่ยเป็นแปลงมันนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรอยน้ำโกรกลึกหน่อยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ มันก็จะต่ำกว่าถนนนะครับนี่ ต่ำกว่าเลยแหละครับตรงนี้มันเป็นร่องน้ำไหลครับผม ข้อเสียมันก็มีอยู่ตรงนี้ครับ เป็นร่องน้ำไหล เนี่ยมันพาดผ่านมาจากแปลงเพื่อนบ้านเนี่ยครับนี่ เลาะรั้วมาเนี่ยครับมันจะเป็นร่องน้ำมา เนี่ยร่องน้ำมาตามแนวกล้วยนะครับ จากธรรมชาติหน้าฝนนะครับมันจะมาเลย เนี่ยครับมันก็จะมาผ่าน ลอดท่อมาเนี่ยครับมาในแปลงที่ดินเรามันก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผ่านแปลงที่ดินของ แต่ละแปลงละแปลงไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ส่วนทิศนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าที่นะผมอยู่บนทางเนี่ยครับด้านซ้ายมือเนี่ยครับ ตรงหน้าผมเนี่ย มันเป็นทิศเหนือนะครับถ้าเป็นถนนหลวงนู่นนะครับ ถนนหลวงก็จะเป็นทิศตะวันออก นะครับท้ายแปลงที่ดินจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ส่วนขวามือเนี่ยถ้าผมยืนท้ายแปลงเนี่ยจะเป็นทิศใต้ นะครับ อากาศดีครับตรงนี้ นี่แบบนี้เลย ท้ายแปลงที่ดินเราอ่ะ มันจะเลาะต้นกล้วยไปเนี่ยครับดงพงไปเนี่ยท้ายแปลงที่ดินเราเนี่ยนะ จะประมาณเนี้ยนะครับเลาะไปเนี่ยมันต้องสอบเขตใหม่ครับแปลงนี้ มองอยู่ตรงเนี้ยมองเห็นภูเขาด้วยนะ เพราะที่ตรงนี้มันสูงสูงอยู่ครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยมองเห็นภูเขานู่นเห็นหมดเลยนะครับ เนี่ย ข้างๆแปลงที่ดินเราก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ก็โอเคครับสนใจก็ลองทักเข้ามาผมนะครับ 061 478 2939 หรือ ID Line ผมก็ 061 478 2939 เช่นกันนะครับคุณเอกนะครับ โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ